สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ วันนี้นะคะกิฟมาเอาใจลูกค้าผู้ชายนะคะเพราะมีคอมเมนต์ request เข้ามาเยอะมากเลยว่าอยากดูกระเป๋าผู้ชายนะคะ วันนี้ก็เลยให้ดู Messenger Bag เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าโค้ชผู้ชายนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใส่ iPad ได้นะคะ แล้วก็ใส่ A4 ได้แต่ยับนะคะ <laughs> เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ อันนี้นะคะรุ่นของเขานะคะจะเป็นฝาปิดค่ะ มี magnet ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่มีเสียง magnet ด้วยนะคะ ตรง C ตรงนี้นะคะก็จะเป็น canvas นะคะ ดูจากตรงกลางนะคะ ไปซ้ายและขวานะคะ ตัว C จะสมมาตรกันนะคะ ตรงหนังตรงนี้นะคะจะเป็นหนังเรียบนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลายตัว C canvas ค่ะ นี่ให้ดูด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะจะมีช่องนะคะ ใส่ของ 1 ช่องนะคะ บุผ้าสีดำนะคะ นี่ ตรงนี้เป็น C canvas เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นด้านข้างค่ะ อันนี้จะเป็น หนังป้ายห้อยหนังโค้ชนะคะ พิมพ์โค้ชด้วยอะไหล่สีดำนะคะ ไข่ปลาเป็นสีดำค่ะ แล้วก็สายนะคะ เป็นสายผ้าสีดำนะคะ ทั้งเส้นเลยนะคะ ไม่มีลายนะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะ อะไหล่สีดำเหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รหัสของเขานะคะ แปลกมากเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจริงๆนะคะ เพราะตั้งแต่ขายโค้ชมานะคะ ไม่เคยเจอรหัส 3 ตัวเลยนะคะ ชื่อรุ่นว่า 573 นะคะ เอาไปแทงหวยได้นะคะ อาจจะออกเลขท้าย 3 ตัวนะคะ 573 นะคะ แล้วก็ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 378 เหรียญนะคะ อันนี้จะเขียนว่าเป็น Map Bag Signature นะคะ สี charcoal black นะคะ ตัวนี้นะคะลาย C ของผู้ชายนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ สีเทาของผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่มีสีเทาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ของผู้ชายจะเน้นสีเทากับสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าตอนนี้กิฟมีแต่สีเทาดำนะคะ เรามาดูข้างในกันค่ะสำหรับด้านในกระเป๋านะคะ เรามาดูช่องแรกค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้ากระเป๋านะคะ ช่องที่1นะคะ ใส่ของได้นะคะ บุผ้าสีดำค่ะ นี่จะเป็นช่องเมนของเขาเลยนะคะ ช่องหลักของเขาค่ะ ก็จะมี1ช่อง ซิปอีก1ป้ายหนังห้อยไม่ใช่ดิ ป้ายเย็บติดนะคะ บอก lot number กับบอกหมายเลขนะคะ ซึ่งหมายเลขของเขาก็ยังจะเป็น 573 เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ของปลอมใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างของกระเป๋าตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องใส่โทรศัพท์มือถือ เสียบปากกาได้นะ นี่อีกสองช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่ของได้นะคะสำหรับด้านหลังก็มีอีกหนึ่งช่องนะคะ นี่อีกหนึ่งช่องนะคะ คราวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษ A4 ของกิฟนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ ใส่ A4 ได้นะ แต่เวลาปิดอะค่ะ A4 มันก็จะงอนิดนึง แต่ถามว่าปิดได้ไหมคือปิดได้นะคะ แต่ว่ามุมบนของกระดาษ A4 จะมีความโค้งงอนะคะ ได้อยู่นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นสายของเขานะคะ นี่สำหรับไซส์กระเป๋านะคะ ซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วนะคะ สูงก็ 11 นิ้วเหมือนกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ส่วนก้นกระเป๋านะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วค่ะ นี่จะเป็นกระเป๋าผู้ชายนะคะ ลาย C เทาดำฝาปิดนะคะ เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่เป็นรุ่นคล้ายๆกันนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่มีขนาดเหมือนกันนะคะ แต่ต่างกันที่ลายตัว C นะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ นูนขึ้นมานะคะ เป็นลาย C ปั๊มนะคะ ปั๊มนูนขึ้นมานะคะ จะไม่ใช่แคนวานะคะ รุ่นนี้จะแพงกว่านะคะ เห็นไหมมันจะมีความหรูหรามากเลยอะตัว C มันจะแบบ มี texture นูนขึ้นมาด้วยนะคะ มีช่องเหมือนกันนะคะ ข้างในเหมือนกันหมดเลยนะคะ นี่ให้ดู นี่ก็เป็นหนังทั้งใบเลยนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัว C นะคะ ตรงกลางนะคะ ไปซ้ายและขวานะคะ จะสมมาตรกันนะคะ มีความเป็น texture ขึ้นมาด้วยนะคะ ฝาก็เป็นฝาหนังเรียบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวสายนะคะ ก็เป็นสายผ้าค่ะ ตัวสายของ Coach นะคะ ของผู้ชายเนี่ยสามารถปรับระดับความยาวได้นะคะ โดยการใช้รูดๆตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ 2 จุดรูดกันได้นะคะ นี่นะคะก็สามารถที่จะปรับความยาวของสายกระเป๋าได้นะคะ ก็คือใช้ตัวรูดเอานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นหนังนะคะ เป็นหนังแล้วก็เป็นอะไหล่ดำเหมือนกันนะคะ ส่วนรหัสตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรหัส F73340 นะคะ F73340 นะคะ ราคาเต็มคือ 428 เหรียญนะคะ ใบตะกี้ราคาเต็มคือ 378 เหรียญนะคะ นี่จะเป็น 428 เหรียญนะคะ อันนี้จะราคาแพงกว่านะคะ ใส่ของได้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้ายังไงคุณผู้ชายสามารถมาหาได้ที่ร้านนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ หาไม่เจอโทรมาที่ 092-471-6655 นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย